สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartechzone ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหารล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ RBS-70 NG รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานพกพาหรือที่หลายคนเรียกว่าระบบ MANPADS จากประเทศสวีเดนซึ่งได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยและอันตรายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เหมาะสำหรับการต่อต้านอากาศยานในสนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะ RBS-70 NG หรือชื่อเต็มว่า Robot System เจ็ดสิบ New Generation คือการต่อยอดจากระบบ RBS-70 ดั้งเดิมของบริษัทซาบที่มีประวัติใช้งานมายาวนานตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก นี้มีการปรับปรุงทั้งในด้านเทคโนโลยี ตัวจรวดระบบควบคุมเป้าหมายไปจนถึงระบบตรวจจับและล็อกเป้าอัตโนมัติ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ RBS-70 NG คือระบบนำวิถีแบบ laser beam guiding ที่ทำให้การโจมตีเป้าหมายมีความแม่นยำสูงมาก แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ระบบจะทำงานโดยผู้ยิงจะต้องเล็งเป้าไปยังเป้าหมายตลอดเวลา ซึ่งตัวจรวดจะติดตามลำแสงเลเซอร์ไปจนกระทั่งเข้าชนเป้า ทำให้ไม่สามารถถูกสกัดด้วยระบบต่อต้านเรดาร์ทั่วไปได้ เวอร์ชั่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับกล้องตรวจจับความร้อนและกล้องแสงธรรมชาติความละเอียดสูง เพื่อให้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังสามารถติดตั้งกับระบบพาหนะล้อยางหรือสายพาน เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือแม้แต่ในเขตเมือง จรวดของ RBS-70 NG มีระยะยิงไกลถึง เก้า กิโลเมตร และสามารถทำลายเป้าหมายที่บินอยู่ในระดับความสูงได้ถึง ห้าพัน เมตร ทำให้สามารถรับมือกับโดรนเครื่องบินรบฮอ จู่โจมหรือแม้แต่จรวดร่อนบางชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความเร็วการพุ่งเข้าสู่เป้าหมายกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงหรือประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ระบบยังสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายภายนอกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติ รวมถึงสามารถเชื่อมต่อเป็นเครือข่ายกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพในยุคปัจจุบันให้ความสำคัญมาก อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ RBS-70 NG คือการที่ระบบสามารถใช้งานโดยพลทหารที่ผ่านการฝึกมาแล้วเพียงเล็กน้อย โดยระบบควบคุมและจอแสดงผลถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย เหมาะกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องตัดสินใจรวดเร็ว และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาที ในด้านของราคานั้น RBS-70 NG ถือว่ามีราคาที่แข่งขันได้ในระดับนานาชาติ โดยราคาหนึ่งชุดที่ประกอบด้วยระบบควบคุมหนึ่งหน่วย และขีปนาวุธสามนัดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาทไทยทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและระบบที่ติดตั้งเพิ่มเติม เช่นระบบเรดาร์ควบคุมหรือแพลตฟอร์มติดตั้งบนยานพาหนะ ประเทศที่ให้ความสนใจหรือจัดหาระบบ RBS-70 NG แล้วได้แก่สวีเดน ฟินแลนด์ บราซิล สาธารณรัฐเช็ก ลัตเวีย และออสเตรเลีย ซึ่งเลือกใช้งานในหลากหลายรูปแบบ ทั้งการป้องกันฐานทัพสนามบิน หรือป้องกันเมืองสำคัญรวมถึงใช้ในการรับมือภัยคุกคามทางอากาศจากโดรน ซึ่งเป็นภัยคุกคามใหม่ในสนามรบยุคปัจจุบัน ในอนาคต RBS-70 NG อาจจะเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หลายประเทศเลือกใช้โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการระบบ MANPADS ที่มีประสิทธิภาพสูงใช้งานง่ายและสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างคล่องตัว ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในยุทธวิธีแบบใหม่ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลล่าสุดของ RBS-70 NG ในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณคิดว่าระบบนี้น่าสนใจหรือคิดว่าควรใช้ในประเทศไทย ลองคอมเมนต์มาได้เลยว่าเห็นด้วยหรือไม่ และอย่าลืมติดตามช่อง wartechzone เพื่อรับชมเนื้อหาดีหาดีแบบนี้อีกในคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ หากต้องการให้เขียนพากย์เสียง ใส่ซับ เพิ่มเนื้อหาเจาะลึกเพิ่มเติม บอกมาได้เลยครับ